เล่นตรงไหนอ่ะ เข้าร่วมการแข่งขัน
ใช่แล้วก็รอเท่านั้นเองกด N เลือกคลาส
N เหรอ อ๋อโอเค กด N แล้ว แล้วเราก็ต้องเลือกเหรอ
พี่เลือกเป็นอะไรอ่ะ
อ่า musician
อ๋อ
นักดนตรี
ของปีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มาแล้ว
ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมอันเนี้ยอาวุธฟ้าคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงน่ากลัวเกิน
ไหนพี่ฟังอยู่อุ้ย runner runner
Oh my god Oh my god
โอ้ย โอ้ย
Help me please คุณคุณ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
คุณฟันยังไง คุณฟันยังไง พอออกไปฟ้าก็ตุยสิบอกฟ้าก่อน
กด
อาวุธอยู่ไหน อาวุธอยู่ไหน
กดเลขหนึ่งเลขสองก็ได้
เลขหนึ่งอ๋อเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ไม่เดินมาเร็วพี่ เดินเข้าไปมาละ
แล้วเขาเจ็บเจ็บ เจ็บคุย
มาแล้วเดี๋ยว
โอเค
มาแล้วนี่
เฮ้ยคุณ รอก่อนรอก่อน
เดินมา
เดินชนเสาด้วยนะประเด็น
คุณโดน runner แล้ว ไม่เป็นไรเพื่อน ลองเป่าสิเฮ้ยใครใครเป็น runner
ฮัลโหล
มันน่าจะมีบอกนะ
เอ๊ะ
เลย แค่นี้แหละเป่า พี่ก็เดินมามาช่วยเป่า แล้วเขาไม่ต้องการก็ใช้ใช้ดาบนะ
ใช้ดาบจับ
runner เออ เออ easy เอ้ย
ใช้ดาบกดที
ไป โดนแล้ว เอ้ยโดนแล้วเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยคุณไม่
พระเอก
ฮะ
โอ้โหพี่ผมตายแล้ว
ฮะ ฮะ
ผมตายแล้ว
ใช่เหรอคุณตายเหรอ
ได้แน่ ตายคาประตูเลย
คุณดีดี ไม่
ผมโดน runner ไม่มีใครช่วยเลย
Sorry sorry sorry
โอ้
อ้าว
sorry ไม่ทันแล้ว
ไม
ผมว่าครั้งนี้พี่ก็ไม่น่าผ่าน
่ เอ๊ะเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
มองมอง มองดูวิวเขาลงไปข้างล่างแล้ว
ไม่
ซอมบี้มาแล้ว
ไม่
ผม
ไม่
ผมดู bomber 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 เรียบร้อยเลย
จบแล้วชีวิต Oh my god
แล้วชีวิตที่เลือกอะไรอะผมเลือกนี่แหละปอปี ก็จะเป็นคนปอปีเป็นเพื่อนเอง
เขาเขาใช้ขวานดีกว่า
ชอบเรียกว่าแชมเบอร์
ชามบะ
มาแล้ว
ชามบะ
มาแล้ว
ใจเย็นครับ
พี่อยู่คนไหนอะอยู่ข้างล่างอะ
นี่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  เดี๋ยวต้องกดเลย
เอ๊แชมเบอร์
เฮ้ย คุณคุณมันกดใช้ไงก่อน
กดเมาส์
กด
ฟังคาง
เมาส์เหรอ
กดก็เมาส์ เมาส์อ่ะ
โอ้ โอ้มันเดินยากเลย
พี่ลองง้างดู พี่ลองง้างดู โอ้ไม่ทันเนี่ย
โอ้โห กว่ากว่ามันจะฟันอะ ช้าเหลือเกิน
อ่ามันทันนะ พี่ตามผมมานี่ผมช่วยได้
ได้ได้ได้คุณอยู่นะ
เลยเชฟเฟอร์นี่ผมอยู่นี่นี่ผมอยู่นี่ มาเร็วไปช่วยเพื่อนงาน
โอเคไม่ถนัดเลยนี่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 มาแล้วคนมีมีมี
อันนี้คือคอน เฮ้ยเพื่อนเขาโดนอะไรเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนไปใส่
มีคนลง พี่พี่ลงเร็ว ลงมาเร็วพี่ลงมาเร็วพี่เดี๋ยวนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาเลยลงมาเลย
เร็ว ลองดูลองดูมาเร็ว
ลง
ลองดูมา
รอแล้วครับรอแล้วรอแล้ว
ได้เด้อ
คุณไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยช่วยป้าด้วยช่วยป้าด้วยมา
ฮัลโหลเห็น เอาไม่ทันแล้ว
มา อ่า
โอ้โหออก ช้าเกิน
Oh my god
พี่ดูผมเล่นแล้วกันนะ
ไม่ โอเคครับ
โอ้โห
นี่เขาเจอคนแล้ว
หนียาว
เห็นแล้วเห็นแล้ว คุณถืออะไรมาเยอะแยะเลย
เลย ไม่ได้ถือ
อ๋อ ง้างง้างขวาน
โก้โก้โก้ ผมเล่นแบบนี้บ่อยสุด
โอ้ อ๋อ
Runner
เสียงน่ากลัวมาก
เสียงตี bomber bomber
อืม
bomber อ้อ
โอ้
ลงไปเลย เดี๋ยวพี่ก็ได้เกินแล้ว มีจุด save อยู่
อ้าวมันได้เกิดใหม่ด้วยเหรอ
พี่ อ้าว
อ้าว คุณดีดี
ลงคู่เลยเรียบร้อย พี่อย่าเพิ่งออกมันมีมันมีจุดเกิดอยู่
เรียบร้อย โอเคครับ
พี่เห็นเรือตรงนั้นไหม
เรือเหรอ
พี่เห็นพี่เห็นเรือตรงนั้น
เห็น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 
ใช่
โอ้แต่ซอมบี้เยอะมากเลยคุณ
เขาจะส่งเรือมาช่วยเรา อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เราเกิดเหรอ
มาแล้ว มาแล้ว เรือมาเร็ว พี่ฟังออกไหมนี่
เฮ้ยคุณข้างหลังข้างหลังเดินหน้าแล้วไม่รู้
ไหนอ่ะก็อยู่ข้างหลังทีไม่ไปต้องออกมา เราเป็นแชมเบอร์เราต้องไปป้องกัน
เฮ้ยคุณเฮ้ยเดินไม่ทัน บันไดมันเล็ก
อะไรพี่โดน เดี๋ยวผมกดคิวก่อนยิงมันเร็ว ตบมัน
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยยิง แน่แชมเบอร์ต้องสร้างแบบนี้
อ๋อเราต้องช่วยเขาสร้างเหรอ
พี่เห็นยัง แต่พี่ช่วยผมก็ได้
เฮ้ยนี่เขาช่วยได้ไหมไม่รู้
พี่ถือขวานไปฟันมันก็ได้นะ
เขาเหมือนตีไม้อยู่
เล่นมาแล้วหลายรอบ เออ พี่ตั้งชื่อคลิปแมปรวมมิตร Roblox
เฮ้ย คุณช่วยด้วย ไม่ ฮะฮะ
ยังยังไม่โดนไม่โดน
สองสอง
runner runner Chamber Chamber
แชมเบอร์คืออะไร
Chamber
แชมเบอร์รันเนอร์
ซอมบี้ถือขวาน ถือขวานตัวถือขวานน่ะ ซอมบี้ถือขวานน่ะ
อ๋อซอมบี้เจอขวาน
พี่ฟ้าถ้าพี่ฟ้าไม่ช่วยออกมาก่อน พี่โดนลูกหลง พี่ออกมาเร็วเดี๋ยวโดนลูกหลง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยไฟ ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไงต่อไงต่อ
เออไฟไหม้ พี่ฟ้าอยู่ทางเอ้ย เอ้ยเกือบโดนละ หมอ แป้งหมอ
อ๋อ
ที่ผมบอกแล้วพี่เป็นตัวเป่าดีกว่า
อะตัวเปล่ามันทำอะไรอะ
พี่เป่าอย่างเดียวไม่ต้อง
ตัวเปล่ามันทำอะไรอะ
เป่าเพลง
แล้วแล้วมันทำให้ซอมบี้หยุดนะ
เป่าเพลง มันทำให้โหลดปืนเร็วขึ้น
อ๋อมันดูเลยทุกคนไปไหนกันล่ะ
พี่ลงมาข้างล่างเลย ข้างล่างล่าง
เนี่ยเหรอ
อ้าวไม่ตาย ใช่ ลงมาเร็วจัดการมัน ระวัง bomber ด้วย ระวัง bomber bomber ระวัง bomber ปล่อย bomber
โอ้ my god Bomber Bomber คือ
bomber โอ้แต่มันถือระเบิดไฟอยู่ พี่ฟ้าเหมือนเขาอยาก พี่ฟ้าเขา
อ๋อกด
พี่กดตัว E ที่
กด E โอเค
E
อ๋อ thank you นะ
อุ้ย เป็นแพ็คนั้นเลยอะ ลงไปนั้นก่อน
คือเขามาถามฟ้าตั้งนานแล้ว ไอ้คุณหมอเร็วหน่อยสิเพื่อนไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่ ระวังข้างหลังด้วย จำได้เราเล่นเล่นมาหลายรอบแล้ว ระวังข้างหลังเลยดีกว่า พี่ฟ้ามาอยู่ข้างหน้าเร็ว
ได้ครับโอเคครับมาแล้ว
ปลอดภัยกว่าเยอะ
ฮะฮะ
ว่าตัวคิว
เขาว่าเขาว่าตรงนี้เขาได้อะ น่ากลัวว่ะคุณ
เพื่อนระวังข้างหลังไว้
น่ากลัว โอ้โหคนมันชุลมุนวุ่นวายนะ
เอ้ยวิ่งมาเร็วพี่ประตู เข้าประตูมา
เข้าประตูแล้วไงต่อ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว มาเร็วมานี่มานี่มานี่ นี่นี่นี่มานี่ พี่ไปอยู่ข้างบนก่อนนะ
บนชั้นไหน
มาเร็วเพื่อน
ชั้นสามหมอ
ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนชั้นบนสุดเลย
เดี๋ยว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 
ชั้นบนขึ้นชั้นบน ขึ้นมาเร็วพี่
คุณ ไวตา
เราจะไปอะค่ะ
เอาเอาเอากลัว อ่า
ผมไม่ได้พี่เลยขึ้นบันไดมา
เดี๋ยว
ขึ้นบันไดมาขึ้นมาเลย ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
อู้เก้าอี้เก้าอี้ พี่ฟ้าเก้าอี้
คุณ คุณคุณเออเออเออ
นี่เก้าอี้
เออ
เคเคเค เดินมาเร็ว
ฮะ
ผมมันพี่เลี้ยง
โอเค อ่าโอเคครับมันมึนหัวแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนผู้เลี้ยง
มึนหัว ไปไงต่อ
อันนี้แมปเดียวแมปเดียวพี่เดี๋ยว แมปเดียวแล้วพอเลยโอเค
โอเคโอเค
ลงมาเลย
ไปไหนต่อ
เดินมาเดินมา
กินไปทั้งตัวแล้วนะ
มันสอนเด็กเล็กพี่
แล้วรอด้วยดิ คุณเข้าไปได้ไงอ่ะ
กระโดด
กระโดดตรงไหน
กระโดดมา
อ่ะ
เออ ลงมาข้างล่างนี้ ลงมาข้างล่างนี้
ไซโซเซด
นี่
เฮลโล
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณไซโซเรากำลังเล่นเกม Roblox กันอยู่สวัสดีค่ะคุณกาโอ
เนี่ยผมบอกแล้วพี่เป่าดีกว่าเขาเป่าเดียว
อ๋อนี่เหรอเฮ้ยเขาเป่าเพราะนะคะ ว้าว
อ๋อ
ซอมบี้
ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่
พี่ไฟอยู่ไหนอ่ะ
Help me please help me oh my god อ่า
ไหนอะผมไม่เห็นอ่ะ
เขาอยู่หน้าสุดเลย เขาไปเจอเพื่อนๆ
เอ้า ใครเรียกรู้ผมมองไม่เห็น พี่เกิดไม่ได้แล้วพี่ดูคนเล่นอย่างเดียว พี่หมดทุกข์แล้วพี่
หมดทุกข์ละ เป็นคนสบายสบาย
ผมบอกแล้วเป่าดีกว่า วิ่งฟันอย่างเดียวล่วงเลย ผมจะได้ achievement เออ
ไม่
เอา achievement มา
สู้สู้
คนมันเยอะมันชนะได้ ถ้าคนน้อยโอกาสแพ้เยอะมากเลย
อืม
แชมเบอร์ตัวเรือตัวเรือผมโอ้ยแตกแล้ว รั้วแตกแล้ว แล้วป้องกันหน่อยคิวกดไม่ได้
โอ้
ผม มองไม่เห็น
Oh my god
แล้ว ป้องกันแตกแล้ว
Help me Help me อ๋อ นี่คือแนวป้องกันเหรอ
แนวป้องกันสุดท้ายมันมาแล้ว เฮ้ยเสียงมาแล้วโอ้ยนี่เพื่อนมาแนวป้องกันแล้ว มองเร็ว มาป้องกัน ออกเร็ว
อืม
เนี่ยมันน่าสนใจอย่างง่ายๆคนถึงเล่นเยอะ
อ๋อ
เฮียรีบมาแล้ว
ให้ความสามัคคี
โกทุเล่ไม่รู้ มันต้องมีคนเสียสละข้างบนเนี่ย
ต้องรอเพื่อนทั้งหมดก่อนใช่ไหม
ที่เห็นลูกศรสีขาวไหม
อ๋อ ลูกศรสีขาว
ที่ไม่เห็นแน่เลย มันจะมีคนหนึ่งที่ต้องเสียสละ
อ๋อ ที่อยู่ด้านบนเหรอคะ
ที่รู้จักข้างบน แน่แต่มันต้องมีคนเสียสละแน่
อ๋อ
แน่มาแล้ว
นั่นไงโดนแล้ว ข้างบนโดน
โดนแล้ว โดนแล้วไม่ เราจะได้ achievement ด้วย โอ้ยว้ายเอ้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้ว
ว้าว กลับไปแล้ว คุณระวัง ฟันฟันอ้ายไม่
เนี่ยมันมีคนเสียสละข้างบนอยู่
เรืออยู่ไหน เรืออยู่ไหน โอ้โห กว่าเรือจะมา
นั่นอยู่นู่นนู่นเลยนู่น เป่าลูกเป่าเป่า เป่า เป่า แนวป้องกันสุดท้าย
แล้วคนเป่าก็วิ่งหนีอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อะ
คนเป่าก็คือวิ่งหนีแล้วก็เป่าต่อไปอย่างเงี้ยนะ
เออ แม่เขาเป่าอยู่เขายังเป่า
อุ้ยมาข้างหลังด้วยอ่ะ โอ้โห
บอมเบอร์
เนี่ยเหรอ เรือเล็กเนี่ยเหรอ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง
ปวดอะไร เขาเอฟ
อดทนไว้ทุกคน
เคเดี๋ยวผมไม่ได้ เอฟ เค
ทุกคน
ผมไม่ได้ เอฟ เค
เอฟ เค คืออะไร
ผมนั่งตบมันอยู่เนี่ย ผมนั่งตบมันอยู่
โอ้โห มันเหลือเกิน เรือเร็ว มา
มาแล้ว
มาเร็ว ฟันฟันระวัง ระวัง ข้างหลัง ระวัง
เย้เรียบร้อย
คุณ ฟันเร็ว
รอแล้วรอรอดแล้วพี่
ว้าว
รอดแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าผ่านไปสิ
ฟันฟันมันลงน้ำเลย
พี่เราไม่เห็นหน้าเลย
มันลงน้ำ
ใช่เรือมันลงน้ำเลย คุณหนีไปแล้ว จบแล้วเยี่ย
อ๋อ นี่จบแล้วเหรอคุณ
จบแล้ว
ว้าว
พี่ พี่บอกจบคลิปได้เลย
และเราก็จบคลิปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บาย